อ่าหลังจากที่ ทำการ ย้ายคาลิเปอร์นะครับ ของ ปั๊มเทียมไปใส่กับ อ่าของของแท้ไปใส่กับขาปั๊มเทียมนะครับ ปัญหาที่เจอนะครับก็คือนี่ครับ ดูนะครับ มัน โยก รูนี้มันไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปอีกทางดูครับเดี๋ยวจะเห็นชัด อ่ะ ก็ให้เรา ย้ายตัวนี้ด้วยครับ คือต้องใช้หัวหกเหลี่ยมนะครับขันตัวนี้ออก ก็ย้ายตัวนี้ไปเลยชุดนี้ไปใส่ของ ปั๊มขาคาลิเปอร์เดิมอันนี้ขาคาลิเปอร์เดิม ก็หมุนนี้ออก <coughs> ผ้าเบรกออก เดี๋ยวจะได้เห็นว่า ขนาดมัน ต่างกันเยอะไหม อันนี้ผมคลายรอแล้ว นี่แน่นมาก ดูรู เห็นไหมครับรูสลักใหญ่ต่างกันมากเลยอ่ะ อืม ดู ก็เอาตัวนี้ออก ค่อยๆเคาะออกนะครับคาไว้หน่อยแล้วก็เคาะช่วย อืมออก ยก แล้วก็เอา ของใหม่ ของตัว นี่ ตัวเทียมมาใส่ แล้วก็ขันล็อก เหมือนเดิม เท่ากันไหม เอานี่ก็ได้ชุดใหม่ไปเลย ใหม่เจอใหม่ อืม อ่ะ หากไม่มีอะไรมันต้องจบนะครับพอรูก็สลักเดิมเดิมเท่ากันหมดแล้ว ตัวล่าง ตัวล่างไม่ต้องย้ายมั้งผมว่ามันเท่ากันนะ หรือว่าจะย้าย จะย้ายก็ได้นะครับหากว่า แต่ว่าเราสบายใจขอเบอร์เนียมาวัดก่อน จะได้เตรียมตัวไว้นะครับเตรียมสคริปต์ไว้ขออภัยกันด้วยหน้างานสดๆเลยครับ วัดกันเลย เจ็ดจุดหกประมาณนี้นะเนี่ย อ่ะโอเค เจ็ดจุดหก ได้ครับไม่ต้องย้ายครับ ก็น่าจะจบปัญหานี้ได้แล้วนะครับ หากถูกใจ ก็ช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับขอบคุณครับ